ครับช่วงท้ายรายการบอกเล่า 90 นะครับเรายังอยู่ในประเด็นเรื่องของ MOU ของสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย กับทางบริษัท สตาร์ทอนแมネจเมนต์จำกัดนะครับ ท่านอาจารย์พิพัฒน์ครับจากที่เราได้ชมเรื่องของการสาธิตมาแล้วเนี่ยท่านอาจารย์มีอะไรที่จะเสริมต่อว่าทำไมเราถึง MOU กับทางบริษัทสตาร์ทอนโดยมิสเตอร์ไมเคิลเชิญครับท่านครับ
คือทางสมาคมเนี่ยก็เล็งเห็นเรื่องของมาตรฐานการผลิตกัญชานะครับที่ จะต้องมีมาตรฐานโดยเฉพาะทางด้าน medical grade นะกัญชาทางการแพทย์เนี่ยนะครับ ในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับ การที่จะ ปลูกเนี่ยการปลูกเนี่ยสำคัญอยู่แล้วนะครับว่าทำไงที่ไม่ให้มีสารปนเปื้อนเข้ามานะเป็นออร์แกนิกเป็นอะไรต่างๆแต่นี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ การเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็ต้องคือเราอุตส่าห์ปลูกซะอย่างดีเลยนะฮะได้ THC ได้ CBD ที่จะไปใช้ทำยาเยอะแยะหมดเลยแต่พอจะมา ทริมใบนะเพื่อที่จะไปสกัดเนี่ยกับผิดวิธีก็คือไปใช้มือใช้อะไรต่างๆเนี่ยทำให้สารมันลดน้อยลง นะครับการใช้เครื่องมือเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเครื่องมือ ส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่มันผ่าน FDA ของสหรัฐอเมริกามาแล้วนะครับก็แสดงว่าเป็นที่การันตีได้โดยเฉพาะตัววัสดุต่างๆก็เป็นสแตนเลสที่เป็น medical grade เป็น food grade นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้มันมีมาตรฐานคุณภาพที่สมาคมเนี่ยอยากจะเห็นภาพตรงนี้นะครับว่าเกษตรกรนะครับฟาร์มต่างๆหรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับสามารถที่จะพัฒนา Product ของตัวเองเนี่ยให้มันได้มาตรฐานสากลตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนของ Twister เนี่ยก็เป็นแค่จุดเล็กๆนั่นเองนะฮะที่จะอัพนะในเรื่องของมาตรฐานของการผลิตกัญชาขึ้นมาครับ
ครับ มาฟังของมิสเตอร์ไมเคิลจอห์นสโตนนะครับ CEO Starhorn Management You detail what people.
Mm-hmm. So Twister Trimmers originated in 2007. The co-founder is from Canada, Vancouver, and he started off with the T2. That's the workhorse of Twister, where they've now branded out into different lines here. They don't only provide trimming equipment, they also provide in the near future what we call curing pucks to cure your products, so it will get rid of the mold. So really it's a turnkey solution. They have from the trimming to the drying to the curing. They have drying racks and Equipment for the business. So I'm looking forward to bringing it here to Thailand.
โอเค thank you Mr. Win ตันนิติสุภวงศ์ Senior Vice President มีอะไรที่จะเสริมแล้วประชาชนถ้าคนสนใจจะติดต่ออย่างไงบ้างอาเชิญครับ
ครับก็จริงๆก็อยากจะ ตอบพูดต่อกับที่คุณไมเคิลเขาบอกนะฮะ
ครับ
คือความตั้งใจของ Strahorn Management Company จำกัดประเทศไทย ก็คือว่าจะเอาพวกมาตรฐานของโลกกับเรื่อง cannabis นะครับเทคโนโลยีที่เรามองว่ามัน
ครับ
work อยู่ที่อื่น แล้วมาแชร์กับในบ้านเรานะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจของพวกนี้ครับก็ติดต่อมาหาเราได้นะครับ ที่ strahorn.com นะครับก็ www นะครับ strahlhorn.com ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอบคุณครับ วันนี้รายการบอกเล่า 90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิพัฒน์ นนทนาธรนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย มิสเตอร์ไมเคิล จอห์นสโตน CEO Starhorn Management คุณวิน ตันนิติสุภวงศ์นะครับ Senior Vice President Starhorn Management ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับ ทางเว็บไซต์สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนะครับ www.jmst2019 ทาง Facebook Thai SPS News ทาง YouTube คุยสบายสไตล์อาจารย์โรจน์ทาง YouTube Thailand Today 2020 New blogspot.com วันนี้ผมทั้ง 4 ลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับ Goodbye นะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ